สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เมย์ก็ จะพาเลาะนะคะ มาปั่นนะคะชมบรรยากาศธรรมชาติยามเช้ากันนะคะ ก็มาเริ่มกันในหมู่บ้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะหลายวันแล้วที่เมย์ไม่ได้แบบ ออกมาปั่นเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่สบายนะคะเพื่อนๆค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยแล้วก็ อาจจะไปหาเพื่อนๆช้านิดนึงไม่สบายหลายวันเลย <laughs> พอดีมีคลิปเก่าที่เมย์ทำไว้ก็ทำเก็บไว้เนาะก็เอามาลงนะคะทำคลิป short คลิป อะไรก็น้องแมวบ้างอะไรบ้างไม่สบาย3วันแล้วนะคะเพื่อนๆก็หยุดไลฟ์สดไปประมาณ 3-4 วันแล้วไม่ไหวนะคะ มันเหมือนแบบอาหารเป็นพิษแล้วก็เป็นไข้ แล้วทีนี้ก็ไม่มีแรงเลยอาเจียน <laughs> ทั้งถ่ายทั้งอาเจียนแบบไม่หยุดเลยนะคะเพื่อนๆก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว วันนี้ก็เลยออกมาปั่นจักรยานนะคะทำ หา ออกกำลังกายขาด้วยเพราะเหมือนมันไม่มีแรงมันนอนหลายวันเนาะนอนหลายวันก็ ร่างกายมันก็ยังไม่ firm ก็เดี๋ยว ก็จะปั่น เลาะพาชมบรรยากาศ แต่ยังอาจจะยังไม่ไปไกลนะคะวันนี้ก็ เลาะๆแถวๆหมู่บ้านเนาะ เลาะๆแถวๆหมู่บ้านก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะมาชมบรรยากาศ ยามเช้านะคะสายๆนิดหนึ่ง โอ้ดอกไม้สวย ก็ท้ายหมู่บ้านเอสเมนะคะเริ่มต้นจากท้ายๆหมู่บ้านนะคะ เราก็จะออกไปชมทุ่งกันสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็หลายวันแล้วไม่ได้ออกทุ่งนาเลยนะคะไปชมบรรยากาศสดชื่นที่ทุ่งนา อ๋อเป็นวันธรรมดาเมย์ก็ออกเช้ามากไม่ได้ต้องรอลูกไปทำงานก่อนแล้วปิดบ้านเนาะ เพราะว่าเป็นห่วงน้องแมวกลัวเดี๋ยวน้องแมวออก กลัวลูกแบบจะดูแบบ ไม่ทั่ว <laughs> เดี๋ยวน้องแมวมุดออกไปตอนไหนไม่รู้นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วฝ่าเมย์จะกลับเข้าบ้านก็ แมวพันธุ์พวกนี้เขาไม่เหมือนแมวบ้านเนาะเขาจะแมวบ้านเขาไปบางทีไปไกลเขาจะรู้จักกลับบ้าน แต่พวกแมวเปอร์เซียพวกนี้เขาจะไม่ค่อยรู้เนาะ ไปแล้วเขาจะกลับบ้านไม่ถูก ก็เอาปลอกใส่ปลอกคอมีชื่อที่อยู่แต่ไม่รู้ว่า เอาใส่ไว้ติดไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเวลานั่นคนเขาจะรู้หรือเปล่า เขาจะดูหรือเปล่า <laughs> ลูกชายก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ เผื่อคนเจอนะคะ แต่แมวเมย์เป็นตัวที่ชอบออกข้างนอกนี่เขาก็เป็นสีออกเทาๆ ถ้าออกกลางคืนนี่โอ้ยหากันแบบ <laughs> ลำบากมากๆเลยเพื่อนๆค่ะ น้องแบบสีแบบ เข้ากับความมืดเลย แล้วเขาชอบซ่อนนะคะ ชอบซ่อนแอบตัว ก็ทะลุทวิภพออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเจอทิวไผ่ทิวไม้ ธรรมชาติแล้วนะคะ ในหมู่บ้านเอ็ดเมย์จะร่มรื่น วันนี้และแดดแรงนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ก็ยังอ่อนนะคะ เดี๋ยวก็อ่อนเดี๋ยวก็แรง ทุ่งนาก็เขาเริ่มลงน้ำเอาน้ำมาลงแล้วนะคะ เริ่มไถหว่าน ลงน้ำ เป็นบางแปลงบางแปลงก็ลงไปแล้ว บางแปลงที่เขา ทำก่อนฤดูเนาะ บางคนก็ทำรอช่วงฤดูฝนก็ ประมาณนี้นะพฤษภามิถุนายนนะคะเพื่อนๆกรกฎานี่นะคะ นี่แปลงนี้ก็ เอาน้ำลงแล้ว เพื่อนๆค่ะ นก เราก็จะมาชมกันนะคะ เยอะมากๆเลย น้องนกนะคะเพื่อนๆค่ะ นกปากห่างนะคะ ก็เป็นวัฏจักรนะคะเพื่อนๆค่ะ นกก็มาหากินมาหาเมล็ด พันธุ์ข้าวนะคะ เก็บกินนะคะเพื่อนๆ หลังจากส่องดูนกกันแล้วนะคะ ในทุ่งนานะคะ เราก็จะไปต่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อกันนะคะ เมย์ก็จะดึงกล้องกลับมานะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเราไปใกล้น้องมากไม่ได้เดี๋ยวน้องตกใจนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ก็ ไปเลาะต่อกันนะคะ ไปเลาะต่อกัน เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงธรรมชาติยามเช้านะคะเพื่อนๆ ก็บรรยากาศเนาะ ทุ่งนายามเช้า ว้าว <laughs> เนินนะคะเพื่อนๆค่ะเนินสูง ก็ไม่ได้ปั่นหลายวันรู้สึกก็ เมื่อยขาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> 3-4 วันได้แล้วนะ ที่เมย์ไม่ค่อยได้จับจักรยานเลย โอ้เป็นรอบนี้แย่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะเดินไม่ได้เลยนะคะวันแรก ก็ตอนช่วงเช้าก็ยังดีๆอยู่เลยนะ ช่วงเช้าเมย์ก็ยังมาปั่นจักรยานอยู่ดีๆเลย กลับไปกินข้าวกินอะไรเสร็จ น่าจะช่วงกลางวันนะคะ ก็แบบมีอาการ เหมือนแบบมันจะเป็นไข้ แล้วก็ทั้งอาเจียนทั้งถ่ายโอ้โหแบบ ก็เลยแบบว่าขึ้นไปนอนบนบ้านดีกว่าทีนี้นอนขึ้นไปโอ้โหข้าวทุ่งนี้สวยมากเพื่อนๆค่ะ แน่นแล้วก็เต็มเลยนะคะ คือสวยมากเลยอะ ทุ่งนี้ข้าวสวยมากเขียวแบบ มองแล้วแบบสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สบายตานะคะ นกกาก็บินกันแบบ โอ้ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์คงแบบไม่ไปไกลนะคะเพื่อนๆเพราะว่า วันนี้ก็ ได้แค่ออเดิร์ฟก่อนนะคะเพราะว่าสุขภาพเราไม่ดีเนาะ เพิ่งจะฟื้นไข้ ยังไม่อยากออกไปตรงไหนไกลนะคะแล้วก็ ลืมเอาแมสออกมาด้วยนะคะ ลืมเอาแมสออกมาตรงนี้ก็ปรับปรุงนะคะตัดแต่งกิ่งมะม่วงใหม่นะเพราะว่าแบบ เก่านะคะ ก็มาชมหยุดชม อยู่ตรงจุดนี้นะคะทุ่งนาเขียวขจีนี้นะคะเมย์ก็จะมาหลบร่มนะคะ ลงคลิปตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นสวนของคุณป้าเนาะ เคยไปเจอแกที่วัด นี่นะคะ ก็เมย์ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ ปั่นออกกำลังกายเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel all the time and for you watching keep video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love.